หุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคเมย์แบงค์นะครับเรียกว่าวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ AOT นะรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่า ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับให้แนวรับที่ 62 บาท แนวรับไปที่ 60 บาท 25 สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ 64 บาท แนวต้านถัดไปที่ 66 บาท ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ AOT ปิดที่ 62 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 1.21% ส่วนสุดแซ่บตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของซิงเกอร์นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเป็นจังหวะ เล่นรอบที่ดีนะครับเรียกว่าให้แนวรับซิงเกอร์ที่ 45 บาท 50 สตางค์แนวรับไปที่ 43 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านของซิงเกอร์อยู่ที่ 48 บาท 25 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 50 บาท วันนี้ราคาหุ้นของ ซิงเกอร์ปิดที่ 45 บาท 50 สตางค์ลดลง 2 บาท 75 สตางค์คิดเป็น 5.70% นะครับนี่คือช่วงของ เทคนิคสุดแซ่บนะครับในรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบ เรียลไทม์สามารถติดตามที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม